สวัสดีเพื่อนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับใน DCS World กับโมดูล Super Carrier นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเข้าสู่ ขั้นตอนนะครับ Launch Operation หรือขั้นตอนการส่งเครื่องบินนะครับขึ้นสู่อากาศ บนอากาศ สำหรับฟีเจอร์ Launch Operation นะครับของ Super Carrier นะครับสามารถใช้ได้กับอากาศยานที่ Navi นะครับทั้งหมดนะครับทั้ง 18 14 นะครับก็ใช้ได้ รวมถึงเครื่องที่เป็น A4E นะครับที่เป็นเครื่อง mod ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน เมื่อคุณถามว่าในอนาคตจะมีการรองรับไหมมีการรองรับนะครับ ซึ่งทีมงานได้แจ้งมาแล้วนะครับสำหรับ Launch Operation เนี่ย สิ่งหลักๆที่คุณจะต้องดูนะครับคือ คุณจะต้องดูสัญญาณนะครับของเจ้าหน้าที่ Director นะครับ ซึ่งเขาจะเป็นคนไกด์นะครับว่าเครื่องบินเนี่ย จะต้องเคลื่อนที่ซ้ายขวานะครับ หรือตรงหรือหยุดนะครับ เพื่อเข้าสู่ catapult เมื่อเข้าสู่ catapult แล้วนะครับเขาก็จะส่งสัญญาณบอกว่าให้เราทำอะไร เช่น กางปีกนะครับ ปล่อย launch bar ลงมานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เช็คกันต่างๆให้เสร็จเรียบร้อย จนกระทั่งเข้าสู่ขั้นตอนนะครับ การยิงออกไปนะครับ ซึ่งเขาจะทำท่าสุดเท่เรานั่นเอง ท่าชี้นิ้วนะครับ สำหรับท่าทางนะครับ ท่าแรกนะครับที่เราจะต้องรู้นะครับ คือ 1 ท่า unfloat นะครับ เขาจะทำท่ากางปีกนะก็คือกางแขนนะครับขนานกับพื้นนะครับ ซ้ายขวา มันจะเป็นสัญญาณบอกว่าให้เรากางปีกออกนะครับ ถัดมาท่าที่2นะครับคือการ guide อะไรนะครับของเครื่องบินก็คือการบอกว่าเนี่ยคือมีคนจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ หลักๆอ่ะอันนี้เรามองจากด้านหน้าเขานะครับ ถ้าเจ้าที่นะครับ ชี้นะครับกลางมือนะครับ ไปทางซ้ายนะครับของจอเราอ่ะ ก็จะบอกว่าเนี่ยให้เราเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับ ถ้าเขาชี้ไปทางขวาก็คือให้เราอ่ะ ขยับเครื่องมาทางขวาก็คือเลี้ยวขวานะครับ เขาจะทำท่าแขนข้างหนึ่งขนานกับพื้นข้างหนึ่งจะเหมือนกับว่าโบกนะครับ คือตั้งฉากกับพื้นนะครับ ส่วนท่าตรงนะครับ ก็จะเป็นการเอาแขนทั้งสองข้างขยับมาที่หัวนะครับ เข้าออกเข้าออกไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่เขาต้องการให้เราหยุดนะครับ เขาจะทำท่าชูแขนไปข้างหน้าสองข้างนะครับ แล้วก็กำมือนะครับ มาส่วนท่าถัดไปนะครับ คือเกี่ยวกับ launch bar เนาะ เขาจะใช้แขนขวานะครับ หรือคือทางซ้ายของจอเราแหละอย่างงงเขามองหน้าเราเนาะเขาทำท่าแขนข้างนี้ถ้าเขา เอาแขนข้างซ้ายนะครับ โบกลงมานะครับ คือให้เราเอา launch bar ลงมานะครับ แต่ถ้าเขาทำท่าแบบเดียวกัน แต่ว่าแขนเนี่ยขยับขึ้นนะครับ ก็คือแปลว่าให้เราเอา launch bar ขึ้นนะครับ มานะครับจะเป็นของ shooter นะครับ เขาจะทำท่าเอานิ้วโป้งเนี่ยนะครับชี้ไปที่ตัวเขานะครับ หมายความว่าเนี่ยให้เราดูสัญลักษณ์ของชั้นต่อนะครับบอกว่าเมื่อทุกอย่างพร้อมและเคลียร์เนี่ย นะครับเขาจะส่งสัญญาณนะครับชู 2 นิ้วขึ้นนะครับเหมือนลิโพนะครับ <laughs> แล้วก็หมุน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 นะสะบัดนะครับ ซึ่งหมายความว่าให้เราเนี่ย warm up engine นะครับคือเร่งเครื่องขึ้นหรือ นะครับทำการเช็ค aerolate อุปกรณ์ควบคุม control ทุกอย่างนะครับ เมื่อเราพร้อมนะครับก็ทำการ full throttle นะครับคือเร่งเครื่องสูงสุดหรือ afterburn นะครับ แล้วแต่กรณีไป แล้วก็เมื่อเราพร้อมเสร็จปุ๊บ ก็ทำการ salute ก็คือตะเบะนะครับ ทำปฏิญาหัตถ์ shooter เขาก็จะเห็นแล้วเขาก็จะส่งสัญญาณนะครับ ชี้นะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ เพื่อบอกว่าเนี่ย พร้อมไหมพร้อมไหมเคลียร์นะ พื้นที่เคลียร์อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นครั้งสุดท้าย เมื่อทุกอย่างผ่านเคลียร์หมดนะครับเขาก็ทำการทำท่า shoot นะครับ ก็คือย่อเข่าลงแล้วก็ชี้นิ้วนะครับ ส่งสัญญาณไปแล้วมือไขว้หลังเนาะก็จะยิงเราไปฟู่ก็จบ อ่ะ เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการท่าทั้งหมดนะครับ อ่ะท่าหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ก็มันไม่สามารถ cancel การออกตัวได้นะครับ ก็เป็นข้อเสียไปจะไม่มีท่าตรงนี้นะ แต่อนาคตก็คงจะมีเนาะแล้วก็ท่าสัญลักษณ์ต่างๆจะมีมากขึ้นเนาะ เอาล่ะเรามาลองดูดีกว่านะครับว่า ก็ สำหรับการแท็กซี่นะครับบนเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมันไม่มีการ guided อะไรให้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีระบบมาให้ ดังนั้นแล้วเนี่ย เรานะครับจะต้องแท็กซี่เครื่องด้วยตัวเองนะครับ โอเค อันนี้ผมจะใช้ catapult 1ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยววนซ้ายนะครับนี่ขึ้นหน่อยนึง ปรับ nose wheel steering นะเป็น high นะครับสำหรับบนเรือนะ เพราะว่าบนเรือมันจะแคบมาก โอเค ก็พยายาม line up นะครับ ให้ตรงกับ catapult นะ มันไม่มีตัวไกด์ให้อะเราก็ต้องมองดูเอาเองนะครับ แล้วก็ ถีบ rudder นะครับหางเครื่องไป ปุ๊บ ทีนี้เนี่ย อ่ะ เบรกก่อน เมื่อเราอยู่ในบริเวณ trigger นะครับ หรือคือจุดที่ ใน catapult แล้วเนี่ย อ่ะตำแหน่งของ catapult เนาะ ตัว director นะครับกูจะเห็นว่าเขาทำสัญลักษณ์นะครับ อย่างอันนี้เขาจะบอกว่าให้เราไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ถีบ rudder นะครับ ซ้ายสุดแล้วก็เร่งเครื่องขึ้นนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ตรง คือเราต้องกะเอานะครับ นี่เขาบอกให้เราตรงเราก็ตรงไปนะครับ ไปอย่างช้าๆนะครับ ดู director เป็นหลักนะเขาไกด์ไงมาให้เราทำตามนั้นนะครับ เขาจะบอกให้เราเลี้ยวนะครับ แล้วก็เลี้ยวนะครับ แล้วก็ตรงต่อ ไม่จำเป็นจะต้องตรงเป๊ะกับ catapult นะครับ แค่ให้อยู่ในตำแหน่งก็พอนะครับ แล้วเดี๋ยว เขาบอกให้เราหยุดเราก็หยุดนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเราติดตั้งอุปกรณ์แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะดึงเครื่องเราไปอยู่ตำแหน่งเอง โอเคทีนี้เขาทำท่ากางปีกนะครับ คือให้เรากางปีก แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ต้องบอกก่อนว่า เมื่อเครื่องบินเรานะครับทำการ attach กับตัว catapult แล้วเนี่ย ตัวเจ้าที่นะครับเอาอุปกรณ์มาติดตั้งแล้วนะครับ จะไม่สามารถยกเลิก launch operation ได้นะครับ คือไม่สามารถยกเลิกขั้นตอนการปล่อยตัวได้ ดังนั้น ก่อนออกตัวนะครับ เมื่อคุณอยู่ในตำแหน่งอันนี้เนี่ย ให้เช็คทุกอย่างก่อนนะครับ ถ้าคุณพร้อมนะครับค่อยทำขั้นตอนต่อไป โอเค เขาบอกให้เรากางปีกนะครับ แล้วก็ ดึงลงมาปุ๊บ ปีกเราก็จะกาง โอเค ก็ดูไปเรื่อยนะครับเขาแขนลงแล้ว เขาแขน สไลด์มาข้างหน้านะครับ คือให้เราดึง launch bar ลงนะครับ ก็ดึง มันจะเป็นตะขอที่อยู่ข้างหน้านะครับปุ๊บ แล้วเจ้าที่จะเอาตัวเหนี่ยวรั้งนะครับ มาติดตั้งด้านหลังนะครับ นะมันจะดึงเข้าสู่ตำแหน่งเองนะครับ จากนั้นครูเจว่า director เขาจะขยับไปทางซ้ายนะครับ เพื่อที่ไม่ ขวางเครื่องบินเรานะครับ ก็ต้องดูเอานะ เพราะอย่างอันนี้ catapult 1นะครับ เจ้าที่ไปอยู่ทางซ้าย2อยู่ทางขวานะครับ3กับ4ก็จะอยู่ทางขวานะครับ แล้วก็มองมาเขาบอกว่าให้เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ เมื่อเราติดอุปกรณ์เหนี่ยวรั้งนะครับ แล้วมันเกี่ยวกับ catapult เราหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะดึงเครื่องนะครับ จะต้องใช้กำลังเครื่องมากขึ้นนะครับ นี้ประมาณ 20% นะครับ ก็ไหลไปนะครับ มันจะมีตะขอดึงปุ๊บพอมันดึงแล้วเนี่ย มันจะไปต่อไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เร่งขึ้นอีกนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของ throttle นะครับ ปึ๊บให้มันไปอีกนะครับ ยังไม่ไป เร่งอีกนะครับ ให้มันตกล่องปุ๊บ คุณเห็นเจ้าที่เขาทำท่าชี้นะครับ เพื่อดึง นี่ตัว catapult ติดนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับ เจ้าที่ก็ทำท่าบอกว่าให้เราเอา launch bar ขึ้นนะครับ เราก็ดึงขึ้น ปุ๊บ จากนั้นตัวคน shooter นะก็จะชี้นิ้วนะครับ บอกว่าเนี่ยให้ดูสัญญาณเรานะครับ แล้วให้เราการ warm up เครื่อง เราก็ ดึง aero rate นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เร่งเครื่องนะครับ full throttle หรือ afterburn ก็ได้นะครับ ปึ๊บ เมื่อคุณพร้อมนะครับ ขั้นตอนการปล่อยตัวนะครับ สุดท้ายคือการกดนะครับตะเบะนะครับ salute นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ย สามารถใช้คีย์ลัดก็คือ Ctrl Shift S หรือนะครับ กด Radio ขึ้นมานะครับ ไปที่ Ground Crew แล้วไปที่ Salute นะครับ ก็คือตะเบะนั่นเอง พอกดแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะ ติดตัวนะครับ โอเคตอนนี้คุณก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ปล่อย stick ปล่อยทุกอย่างนะครับ ให้เครื่องบินมาลอยไปเองนะครับ ไปละปึ๊บ ปึ๊บลอยขึ้นฟ้าเราก็จับ stick ต่อนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปกับขั้นตอน Launch Operation ของ Super Carrier นะครับ ตอนนี้นะครับฟังก์ชัน Launch Operation ค่อนข้างจะ สมบูรณ์ในระดับหนึ่งแต่ว่าหลักๆอย่างที่ผมพูดไป2ครั้งแล้วก็คือ มาขาดขั้นตอนการยกเลิกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอุปกรณ์เหนี่ยวรั้งนะครับทำการติดตั้ง คอนเพลทำการดีดกับฮุกแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถยกเลิกได้หมายความว่าถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาจึงต้องดีดออกไปอย่างเดียวเนาะซึ่งขั้นตอน Launch Operation เนี่ย สามารถใช้ในตอนคืนได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็สามารถทำแบบเดียวกันนะครับ ก็จะมีแท่งไฟมาให้นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่นะ เราก็จะเห็นเขาโบกกัน ก็เป็นการเติมเต็มบรรยากาศนะครับ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือผู้เล่นนะครับ ซึ่งถ้าเป็น สไตนิสลำปกติเนี่ย มันไม่มีการไกด์เราก็ต้องขยับเครื่องไปเอาเองนะและกะเอาเอง แต่ว่าเมื่อเรามีตรงนี้เนี่ย เราก็จะได้ทั้งบรรยากาศนะครับ ได้ทั้ง การสื่อสารแล้วก็มีความรวดเร็วมากขึ้นในการเข้าสู่กระเพาและการดีดตัวนะครับอ่ะก็เป็นขั้นตอนสนุกอย่างหนึ่งนะครับในการเล่นซิมโอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับ เอาไว้เจอคลิปไปนะครับ